สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะพามาเข้าสวนในช่วง บ่ายนะครับ ช่วงบ่ายๆประมาณบ่ายโมง เราพาชมสวนผักกันนะครับ ตรงนี้จะเป็น โซนของฟินเล่ ก็มีความโต แต่ผักรุ่นเดียวกันเขาออกไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะประมาณสักสี่วันห้าวันนะครับ ก็จะตามหลังออกไปเขากำลังโตไล่เลี่ยกันนะครับ ตรงนี้ก็ได้เก็บออกไป ก็จะได้ลงปลูกใหม่ อันนี้ก็จะเป็นกรีนโอ๊กนะครับ ซึ่งรุ่นพี่ก่อนหน้านี้ก็ได้เก็บออกไปแล้วนะครับ สัปดาห์เมื่อสักสองสามวันที่แล้ว อันนี้ก็จะ น่าจะอีกสักหนึ่งสัปดาห์นะครับ ก็ถึงจะเก็บได้นี่ก็เริ่มโตขึ้นมาแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวต้องดูวันอีกทีนะครับ ผมว่าหนึ่งสัปดาห์มันยังไม่น่าจะได้ เพราะว่ายังเล็กอยู่ตรงนี้ ก็จะไล่เลี่ยกันนะครับ เราเลย เขียนไว้อยู่นะครับ ลง record อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นใบ record ว่าปลูกวันไหนเพาะวันไหนนะครับ การทำแบบนี้ไว้ก็จะรู้วันนะครับตรงโซนตรงนี้ นี่จะเป็นส่วนของ กรีนโอ๊กนะครับ ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เมื่อก่อนเนี่ยจะเป็นร่มต้นไม้นะครับ ต้นมะขามก็ไม่ ไม่เจอแดดเลย ปลูกไม่โตเลยสองรุ่น ก็เลยมา เลาะกิ่งเลาะใบออกด้านข้างนะครับ มีแดดส่องลงมาตรงนี้ก็ เก็บผลผลิตได้นะครับ ตรงนี้เมื่อเขาเจอแดด ถ้าผักไม่เจอแดดก็จะไม่โตแล้วก็จะยืดนะครับ นี่เป็นข้อหลักๆง่ายๆในการปลูก จากนี้เราก็จะเขียนวันเพาะเมล็ดวันเก็บวันที่เท่าไหร่นะครับ เก็บผลผลิต ก็จะรายละเอียด นะครับ จดไว้แลกชื่อไว้นะครับ เอาไว้ดูเวลา เราเดินเข้ามาเห็นปุ๊บเราจะรู้เลยผักรุ่นนี้อายุได้กี่วันแล้วนะครับ ก็บวกลบดูเอา อันนี้เป็นบรรยากาศช่วงกลางวันนะครับ ก็จะเจอแสงแดด ปล่อยเจอแสงแดดแบบนี้เลยนะครับ ช่วงนี้หน้าหนาวเราจะไม่คลุมผ้าสแลนนะครับ เพราะว่า ช่วงฤดูกลางวันมันมันมีความเย็นอยู่ช่วงเช้าๆกับกลางคืนก็เลยจะปล่อยอย่างนี้เลยครับ ให้ผักได้รับแสงเต็มที่ไปเลยนะครับ ก็จะมีกลางวันจะสลบนะครับ ผักก็จะมีเฉาบ้าง แต่ถ้าเลี้ยงเขาให้เขาได้โดนแดดตั้งแต่เล็กๆ ตั้งแต่เป็นต้นกล้าเป็นเมล็ด ในอนุบาลนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงนะครับ สู้แดดได้ ไม่สลบไม่เฉามากนะครับ นิดหน่อย นะครับ ก็จะมีฝั่งต่างนู้นไล่เลี่ยกันไปนะครับ เป็นล็อกเป็นแถวไป ประมาณนี้เลยนะครับ ฟิลเล่ สวยๆกันนะครับนี่ กินกับส้มตำนะครับ อร่อยแช่ตู้เย็นไว้สักคืน ออกมากินกับส้มตำนะครับ ผักทุกชนิดนะครับ อร่อยกรอบ รับประทานง่ายคนแก่คนเฒ่านี่ครับ ตอบโจทย์เลย พาเดินดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นครอสนะครับ เป็นเรดโอ๊ก สวยๆกันเลยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้เป็นกำลังใจฝากรับชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆเข้ามารับชมกันฝากกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วย เดี๋ยว จะมาให้นำมาให้ชมกันในทุกๆบรรยากาศทุกช่วงของการทำงานในสวนนะครับมีสาระมีประโยชน์บ้างพาเข้าชมสวนบ้าง ยังไงก็ติชมหรือว่าแสดงความคิดเห็นเรียกเปลี่ยนความรู้กันได้เกี่ยวกับ การปลูกผักนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ ผมจะนำคลิปมาลงให้ดูกันอย่างนี้เป็นประจำในทุกๆวันฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารพลาด สิ่ง สวยเขียวสดชื่นแบบนี้นะครับในทุกๆวัน ฝากสวนผักเล็กๆไว้ด้วยนะครับ